สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ย เสาไฟฟ้ามาต้นใหญ่แท้นะคะ สูง แม่นสิตึกหลายชั้นอยู่ติ สูงไปกระดอกกระเดือพี่น้องค่ะ ปู๊น ปู๊นนะคะ สุดหรือยังนะคะ แนมบ่ค่อยเห็น อันตะเว็นส่องตา มา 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 ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย แต่แถบนี้เพิ่นจะบ่ค่อยมีสัตว์ให้เห็นปานใดนะคะ แต่แถบภูเขาอันบ้าน Pad Thai ฝั่งทางพู้นเนาะ ฝั่งที่ Pad Thai เคยไปย่างออกกำลังกายไหลนะ เห็นหลายค่ะ สามี โอ้ย ลูกแม่ร่วง ไอ้สามีกับลูกชายหล้าปั่นจักรยานมื้อวานนี่ค่ำๆ เพิ่นก็เห็นค่ะ เห็นหมาป่าพร้อม แล้วก็เห็นกวางพร้อมนะคะ สามโต เพิ่นว่าอันน่าจะเป็นโตเดียวที่เคยเห็นนะคะ เคยลงเป็นอันรูปชุมชนให้นะคะ เพิ่นว่าเขาบ่แม่นอันผัวเมียนะคะ เขาน่าจะเป็นลูกสองตัวนะคะ แล้วก็แม่เพิ่นนะคะ ไม่มีผัวว่าซั่นว่า <laughs> ลูกชายเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นแปลให้แม่ฟัง ฉันบ่ได้เอามือถือไป บ่ได้ถ่ายให้เธอ เพิ่นว่า ฉันเห็นฮอดหมาป่า เพิ่นว่า โอ้ย นะ ความสุขแค่นั้นนะคะ รู้สึกว่าเขาจะชอบคล้ายๆ Pad Thai ด้วยนะ ลูกคนเล็กอะ แต่เขาเรียน เขาจะเหนื่อยนะคะ ยิ่งเรียน ยิ่งเรียนจะจบ ป.6 แล้วเขายิ่งจะเหนื่อยนะ จะเคร่งมาก การบ้านก็เยอะ เขาจะขอพักผ่อนมากกว่า ตอนนี้นะ แล้วเขาก็จะเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วไง <laughs> จะเริ่มเป็นคุณวัยรุ่นแล้ว <laughs> แล้วก็เป็นหนุ่มหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็เป็นหนุ่มส่ำน้อยอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยก็จะเป็นหนุ่มส่ำใหญ่นะ มา มา แล้วทางพี้เพิ่นจะมีปลูกอันนั้นตัวนี้ มีอะไรให้เราเก็บกินไหม ไม่ใช่ผักโหมใช่ไหม ผักโหมบ่พี่น้อง อุ้ย ผักโหมพี่น้องคะ ผักโหม แต่มันยังต้นเล็กอยู่นะ เดี๋ยวจะมาเก็บพี่น้อง ได้กินแท้ๆ นะนี่ เนี่ยค่ะ ผักโหมค่ะ แต่มันยังต้นน้อยอยู่ มันยังน้อยเกินไปนะ Pad Thai จะมาเก็บนะคะ จองไว้ก่อนนะ ต้นผักโหมน้อยพี่น้องค่ะ ต้นผักโหมค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ผักโหมที่ Pad Thai มากินนะคะ ไปล้างสะอาดนะคะ เนี่ย แล้วก็ลวกกิน อันน้ำป่นนะ Pad Thai แฮ่งแต่ได้ปลาทูมานะคะ ปลาทูทอดมาจากเมืองไทยนะคะ จ้างให้เพิ่นทอดให้ เนี่ยค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ยค่ะพี่น้องค่ะ บักหลายเลย ว้าย ถูกใจจังเลยนะคะ จองไว้ก่อนนะ อีกอาทิตย์ 2 อาทิตย์เดี๋ยวจะมาเก็บ จอง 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 โอ้ย มีแต่เขาทั้งนั้นเลยพี่น้องค่ะ เฮ็ดจั่งใดสิกินหมด กินสองสามรอบนะคะ ก็เซาอยากละค่ะพี่น้องค่ะ มา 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 นั่นก็ต้นน้ำตาลนะคะ หัวน้ำตาลนะคะ หัวเพิ่นจะไปเฮ็ดน้ำตาล ว้าว เจอแล้ว เจอแล้ว รู้แล้ว แล้วทีหลังจะปั่นจักรยานมาเก็บเอานะคะ สัก 2 อาทิตย์นี่แหละ ประมาณเนี้ยพี่น้องค่ะ ใช้เวลาไม่นาน ไม่ต้องขับรถไปไกลด้วย อีกตั้งหลายเมือง เข้าทางด่วนหน่อยๆ อีก ก็จะไปฮอดหม่องที่ Pad Thai ไปซื้อดอกไม้ประจำ ที่เป็นดอกไม้ตู้ <laughs> เจอแล้ว เจอแล้ว <laughs> ว้าย ย่างขึ้นโนนส่ำนี้ก็เซาพี่น้องกา บ่ได้ธรรมดาตัวนี้ ร่างกายเริ่มอ่อนแอ ขึ้นโนนหน่อยเดียวนะคะ ก็วิ่งเรื่อยอยู่นะ แต่เวลา Pad Thai วิ่งนะคะ Pad Thai จะวิ่งไม่เร็วนะคะ แล้วก็สลับกับเดินเนาะ เพราะว่าย่านหน้ามืดพี่น้อง มันต้องค่อยๆ นะ ยืดเส้นยืดสายก่อน เห็นบ่พี่น้องคะ เนี่ยค่ะ เพิ่นจะได้ไว้ให้งัวให้อันมาแล้วเนาะค่ะ เพิ่นจะเฮ็ดก่อไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ เพิ่นก็จะรู้ของเพิ่นเองว่า เพิ่นจะใช้เท่าใดปีปีหนึ่ง ทางนี้เพิ่นเป็นดอกหมดแล้วค่ะ นะคะ ดอกหมดแล้วผักหม บางหันหม่องหนึ่งหันยังต้นน้อยๆ อยู่เนาะค่ะเนาะ ไม่ได้หรอกวันนี้ รออีก 2 อาทิตย์แล้วค่อยมาเก็บ ก็ไม่เป็นไรค่ะ รอกินได้ เรากินก็ปีหนึ่งแค่ครั้งสองครั้ง ก็ไม่หิวแล้วค่ะ มันปลูกอีหยังนั่น มีสระด้วยนะ เนี่ยค่ะ เนี่ย นะคะ <laughs> เอาไว้ถ้าหดผักเพิ่นบ่ เนี่ย มีสระหลังตรงนี้ด้วย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาย่างเล่น มีเป็ดบ่ น่ะ เพิ่นมีผ้ามีหยังล้อมไว้ สงสัยจะเอาไปหดผักมากกว่าพี่น้อง ว้าย ส่ำนี้ก็เซาพี่น้องค่ะ มาเด้อย่างเล่น ว้าย เพิ่นเป็นดอกหมดแล้วค่ะ ไม่มีกำลังส่ำน้อยเนาะ ตัวนั้นก็น้อยโพด มันกินบ่ได้ ถ่าอีกจักคราวก่อน ค่อยสิมาเก็บ น้อยโพด เพราะไอ้แงะนี่ <laughs> ลวกไปก็สิเหลืออีหยังเนาะค่ะเนาะ มา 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 เดินเล่นนำกัน นี่ก็อีกหมู่บ้านหนึ่งเลยนะ รูทิงเงน คิดว่านะ มันเป็นตัว R R มันเป็นตัวอีหยังเขาเอิ้น รูทิงเงน ลางเทื่อก็ออกเสียงบ่ได้พี่น้อง มา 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 บ่ห่วงดอก บ่หลงป่าดอก บ่หลงบ้านดอก ไปถืกมาถืกอยู่แถวนี้ พุ้นน่ะ มีแต่ดอกกระสาบ ผักหอม เก็บของเพิ่นบ่ได้แล้ว โอ้ ลมแฮง โอ้ ลมแฮง พัด Pad Thai สิปลิวแล้ว โอ้ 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 ห่วย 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 คือบ่ล่ะพี่น้องคะ ไม่ แฮงเถอะเว้ย แรงเกินไปไหม เฮ็ดดอกไม้ ขายดอกไม้ เห็นบ่พี่น้องคะ นะคะ ดอกไม้สวยๆ นะ ของอีหลีเด้อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดระบบหยดน้ำไว้นะ เนี่ย เขาเป็นต้นไม้ประดับอีหลีดอกไม้พี่น้องคะเนี่ย แซวสะอยู่นะ มีหลายพันธุ์ มีหลายสีนะ มันจะเป็นดอกไม้ เป็นช่อ เป็นช่อ มันก็จะมีคุ้มหญ้าไว้ เห็นบ่ คือจั่งของปลอมบ่พี่น้อง มันเป็นของจริงเด้อค่ะเด้อ เนี่ยค่ะ จะมีดอกเป็นสีๆ นะคะ เห็นบ่พี่น้องค่ะ เห็นดอกเพิ่นบ่นะคะ ดอกสีออกชมพูชมพู อ่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเลยเด้อจ้ะเด้อ Pad Thai in Swiss สวัสดีจ้า เฮงๆ ปังๆ ดังๆ รวยๆ เด้อ บ๊ายบาย